นี่ Arrow Guy Laroche ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เยอะมาก อันนี้คือแค่โกดังเดียว โกดัง Guy Laroche กับ Arrow นะคะ เป็นเครือเดียวกัน เป็นโกดังเลย เยอะมากๆ เหมือนแจกฟรีเลย เยอะมากๆเลย คนซื้อรอคิวจ่ายตังกัน เยอะเลย
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกท่านเลยค่ะที่กำลังมองหาวาง plan ไปเที่ยวแต่ยังขาดในเรื่องของกระเป๋าเดินทางอยู่วันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยเพราะว่าหากคุณเดินเข้ามาภายในงาน Bracket Fair สามในครั้งนี้นะคะคุณจะได้รับทั้งส่วนลดอย่างที่พูดไปว่าจัดโปรลดกว่า
นี่ก็สวย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังมีค่ะนะคะส่วนลดอื่นๆเพิ่ม
สวัสดีค่ะ สายช็อปมาแล้วนะคะ หนึ่งปีจัดเพียงครั้งเดียวนะคะ ที่ ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนนะคะ จัดงาน ICC Fair and Fest ครั้ง ครั้งที่ ยี่สิบหก นะคะ จัดขึ้นที่ บริษัท ไอ ซี ซี ซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบแปด นะคะ พบกับสินค้าแบรนด์ดังกว่า หกสิบ แบรนด์นะคะ อาทิเช่น Arrow Guy Laroche Lacoste นะคะ เครื่องสำอางก็เป็น BSC ELLE Wacoal Absolute Enfant สินค้าอุปโภคบริโภคก็เปา มาม่า เอสเซนส์ และสินค้าญี่ปุ่นจาก Daiso นะคะ เพียง สาม วันเท่านั้นค่ะ งานเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ รองรับที่จอดรถกว่า ห้าร้อย คันค่ะ ณ บริเวณ ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน สาธุประดิษฐ์ ซอย ห้าสิบแปด นะคะ มีเพียง สาม วันเท่านั้นค่ะ รีบมาด่วนเลย มีแช่เย็น สิบบาท แต่ละแบรนด์ก็อยู่คนละคลังนะคะ คลัง คลังมีเยอะมาก คลังสินค้า อันนี้ยี่ห้อไลท์ของ Arrow นะคะ ลดราคา อันนี้ตัวละร้อยเองอะ เสื้อ ตัวละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งแถมหนึ่ง สี่เก้าเก้า นี่ Arrow Guy Laroche ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เยอะมาก อันนี้คือแค่โกดังเดียว โกดัง Guy Laroche กับ Arrow นะคะ เป็นเครือเดียวกัน ใส่เข็มขัด นี่เจ็ดร้อยเก้าสิบ สินค้าในเครือสหพัฒน์ในเครือ ไอ ซี ซี นะคะ มาจัดรายการตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้านนะคะ เครื่องนุ่งห่ม กระเป๋าเดินทางก็มีนะคะ ล้อลากนี้ใบเบ้อเร่อเลยนะคะ อยู่ด้านในนะคะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย ยังไม่ได้ขึ้นไปชมนะ เนี่ยกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทาง
แคนดี้ค่ะ จะมาพร้อมกับวัสดุนะคะ พี ซี บวก เอ บี เอส
ฟรีสี่ฟรีหนึ่ง ลิเชส มาช็อปไม่มีเงินสดนะคะ นอกจากสแกนแล้วก็ยังมีรถเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงเทพนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างโกดังคลังสินค้าที่สามค่ะ นี่พวกเครื่องนอน ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว ตัวเล็กๆน่ารักดิ มีหลายยี่ห้อ ซันว่า เอฟฟิน เทลมี เอลเฟ่ มิสทีน มีเยอะแยะเลย สุดคุ้มนะคะ มีแค่สามวัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ที่ ไอ ซี ซี นะคะ สาธุประดิษฐ์ซอย ห้าสิบแปด นะคะ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มเลยค่ะ มีทั้งหมดเป็น สิบ สิบ โกดังนะคะ แต่ละโกดังก็คนละแบรนด์คนละยี่ห้อกันนะคะ แต่อันนี้เป็นรวมนะคะ เป็นพวก เครื่องสำอาง พวกเสื้อผ้าของพวกอีโตคิน พวก BSC นะคะ Wacoal อยาก อยากดูชุดชั้นใน นี่น่าใส่อ่ะ ผ้าใส่สบายด้วย หนู ผ้าดีด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองดูสิ ชุดชั้นใน อันนี้เป็นแผนกชุดชั้นในทั้งหมดเลย โอ้เยอะมากเลยได้ครบแล้ว ไปจ่ายตังค์ ได้แล้วกางเกงในเสื้อในก็ได้ คุยเดี๋ยวคุยคุย คุยคุย ลดทุกอย่างเลย ลดมากเลย เหมือนเป็นเคลียร์แลนซ์ประจำปี วันนี้ก็เจาะจงดูแต่ชุดชั้นในเป็นหลัก Adidas เป็นพวกรองเท้ารองเท้ากีฬาก็มี ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อยืดของเด็ก แป้งพับ ลองใช้ดู เออ อันนี้ของแพน
ไม่น่าใส่ แข็งแพนแข็ง ไม่เอาไม่เอา
เบเวอรี่ฮิลล์ ทั้งฮอ รถทั้งฮอ <laughs> อยู่ประมาณชั่วโมงละ เดินแล้วก็เพลิน ช็อปแล้วก็เพลิน อย่างนี้ นี่ชุดแต่งตัว Daiso Japan Daiso ออกจากแคชเชียร์ไม่หันมาเลย <laughs> ว่าว่าเขาไปอยู่ตรงไหนกันนะมันไปอ้าวทางนู้นเลยอะ ดังกิ นี่ ดองกิ ดองกิก็มา เยอะมาก ลานตามาก
ยังไงต่อ ไหนอันไหนที่ต้องส่ง
กระเป๋ามาเป็นโกดังเลยนะคะ อยู่ด้านในก็มีตรงนี้คือบริเวณที่เขาขนส่งกระเป๋านะคะ จำหน่ายก็ขนกันไม่ทันเลยนะคะ ลดราคาพิเศษสุดเลย เราจะพาไปชมกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าเดินทางล้อลาก เป็นของวิลสัน อ๋อ มีหลายหลายหลากหลายหลายแบรนด์ เยอะมากๆ เป็นเซตเลย นี่สิบหกนิ้ว พิงโก เป็นโกดังเลย เยอะมากๆ เหมือนแจกฟรีเลย เยอะมากๆเลย คนซื้อรอคิวจ่ายตังกัน เยอะเลย
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกท่านเลยค่ะที่กำลังมองหาวาง plan ไปเที่ยวแต่ยังขาดในเรื่องของกระเป๋าเดินทางอยู่วันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยเพราะว่าหากคุณเดินเข้ามาภายในงาน Bracket Fair สามในครั้งนี้นะคะคุณจะได้รับทั้งส่วนลดอย่างที่พูดไปว่าจัดโปรลดกว่า
นี่ก็สวย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังมีค่ะนะคะส่วนลดอื่นๆ
กระเป๋าก็สวยนะ วิบวับวิบวับเลยอะ
นะคะ
นี่มาม่ายำยำมา ห้าสิบห้า อ๋อ ลดราคาเยอะอยู่ ลดราคาเยอะเลย อ้าว เจอแล้วลิเชต
แม่เอาด้วยหรือเปล่า
สองขวดยี่สิบห้าหรอ
ไม่ใช่ไซส์นี้ไซส์นี้
อ๋อ
สแกนนะ
อ้าวยี่สิบก็ถูก ยี่สิบ
แม่เอาด้วย
เชิญช็อปผลิตภัณฑ์คิงเบรดครับสินค้าเพื่อประชาชนในราคาพิเศษจากโรงงาน คิงเบรด โอราเดแคร์ฝั่งตรงข้ามไอซีนะครับ
ผักกาดดอง วังทอง เสร็จเดินแวะซุ้มของกินก่อน เผื่อมีอะไรให้น่าสนใจ พี่มุ้ยนะเกี๊ยวซ่าโป๊งเหน่ง ตาล ช็อปเหนื่อยก็มาเดินดูของกินกัน เอาไหมลูก เอาไหม เนเจอไรเซอร์ ไอ ซี ซี International Public อันนั้นคือสำนักงานนะคะ ตึกสำนักงาน ไอ ซี ซี มันมีหลายโซนมากเลย พวกเอ่อ Enfant อินโตคิน กุลสตรี BSC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเด็กของผู้ใหญ่
ผู้หญิง
น้ำยาซักผ้า
เป็นที่รู้กันอยู่แล้วและใครที่ใส่อยู่แล้วจะรู้เลยว่า
น้ำยา เอ่อครีมอาบน้ำนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งของเด็กนะคะ
แบรนด์นี้เขาแบบละมุนนีละมุนใจแล้วก็ดีต่อใจกับเราเนาะใส่แล้วเห็นตัวเองสวยในกระจกนะนะเอาสิเนรมิตให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะอะไรเพราะเขามาเป็นเซตค่ะใส่เหมือนกันบนและล่างมีความเป็นเซตเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นอย่างดี และถ้าใครติดใจอ่า ใครติดใจในรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็น the best นะ วันนี้เรามีรุ่น the best the best แปลว่าอะไร รุ่น the best ก็คือเป็นรุ่นที่เรามีขายมีตลอดการผลิตตลอดเวลา มีอยู่ในเคาน์เตอร์ทั่วไทยนะคะ มีมีอยู่ในเคาน์เตอร์ทั่วไทยวันนี้
นี่นี่นี่
ห้ามพลาด ทีเน่ตกทีเดียวอยู่คอนเฟิร์ม
อันนี้ของแพนเหรอ เอ้ยเรือขอบ เบอร์อะไร มีแผนกกระเป๋า รองเท้า ชุดชั้นใน พวก Guy Laroche พวกสินค้าแบรนด์ดังนะคะ ก็มีหลายจุดนะคะ อันนี้เป็นจุดที่อยู่ในอาคาร ก็จะติดแอร์นะคะ แต่ที่อยู่ตามเต็นท์นะไม่ได้ติดแอร์ก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ สินค้าก็จะมีความคล้ายคลึงกันค่ะ
ขยาย ใช่ครับผมมีประกันอะไหล่ให้สามปีนะครับล้อก็อยู่ในประกัน นี่ลดหมดแล้วครับเนี่ยลดไปสิบเปอร์เซ็นต์จากเก้าพันเหลือสองพันห้า ใช่
ไฟนาว
แตะเท่าไหร่พี่สามห้าศูนย์ พวกนี้หนัง นี่แกะ ใส่แล้วยิ่งใส่มันจะยิ่งนิ่ม
บี เอส ซี Cosmology
ห้าสิบบวก พวกนี้น่าจะทาหน้าหมดปะ หลอดนี้
อ่านดิ
อ๋อมัน
อุ้ย หกโมงเย็นแล้ว เรามาเดินที่ ไอ ซี ซี ตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ป่านนี้เรายัง ไม่ได้กางเกงที่เราหมายใจไว้เลยนะคะ เดินหาอยู่ยังไม่ได้ ยังไม่ถูกใจเลย ของก็เยอะนะคะ คนก็เยอะ แต่ไซส์ที่เราต้องการเนี่ย อาจจะหมดก่อนหมดเร็วอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสินค้าแบรนด์ต่างๆนะคะ กว่า หกสิบ แบรนด์เลยนะคะ ในเครือสหพัฒน์และก็ ไอ ซี ซี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเข็มขัดมีหมดเลยนะคะ ของกินของใช้ภายในบ้าน เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ มีครบครันค่ะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ มาช็อปกันได้นะคะที่ ไอ ซี ซี นะคะ International สาธุประดิษฐ์ซอย ห้าสิบแปด ค่ะ มี สาม วันเท่านั้นนะคะ งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้า ถึง สองทุ่มค่ะ รีบมานะคะ เพราะถ้าช้าสินค้าหรือไซส์ที่เราต้องการใส่อาจจะหมดก่อนนะคะ รับทั้งสแกนจ่ายแล้วก็รับทั้งเงินสดค่ะ นี่เป็นโกดัง Lacoste นะคะ